ได้เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์ของคณะครูจากโรงเรียนนาคสมุทรเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเสียหลักหลุดโค้งพลิกคว่ำบริเวณโค้งร้อยศพที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ขณะที่เดินทางกลับจากทัศนศึกษาเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน สี่สิบแปด รายค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับแจ้งเหตุรถทัวร์นำเที่ยวปรับอากาศสองชั้นบริษัทไทยอีสานทัวร์จำกัดหมายเลข สามศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม ศรีสะเกษซึ่งเป็นคณะครูจากโรงเรียนนาคสมุทรเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเดินทางกลับจากไปทัศนศึกษาที่เกาะช้างแต่เมื่อมาถึงที่ตำบลหูทำนบอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ได้เสียหลักหลุดโค้งพุ่งตกข้างทางพลิกคว่ำเป็นเหตุให้คณะครูและคนขับรถได้รับบาดเจ็บรวม สี่สิบแปด รายในจำนวนนี้มีอาการสาหัส สี่ รายเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองและโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ จากการสอบถามทราบว่ามีนายสมจิตไม่ทราบนามสกุลซึ่งเป็นคนขับสำรองได้ขับรถมาตามเส้นทางกระทั่งถึงบริเวณโค้งร้อยศพรถได้เสียหลักหลุดโค้งพลิกคว่ำทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากคนขับสำรองไม่ชำนาญเส้นทางประกอบกับขับมาด้วยความเร็วซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ติดตามตัวคนขับที่แท้จริงมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป